เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
จะออกรถทั้งที นอกจากโปรดีได้ของแถมคุ้มค่าแล้ว การดูแลหลังการขายก็เป็นเรื่องที่ต้องนึกถึง
ที่โตโยต้าเชียงใหม่มีโชว์รูมรถใหม่พร้อมศูนย์บริการศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่ได้มาตรฐานโดยช่างฝีมือระดับชำนาญการเครื่องมือครบครันทันสมัยทำงานเร็วปิดงานไวทำให้คุณไม่ต้องรอนานสำนักงานใหญ่สาขามหิดลสาขาสี่แยกไฮเวย์สาขาจอมทองสาขาสัมปะตองสาขาฝางและสาขาลำพูนแยกเหมืองง่าศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook ไลน์ Twitter Instagram YouTube ได้ที่ แอท เชียงใหม่นิวส์ จ้างกินจ้างใจ ใส่ใจสุขภาพกับสสจเจียงใหม่ วันนี้เสนอตอน อันตรายของยาชุด ยาชุดซื้อง่ายใจง่าย แต่อันตรายนั้นนักหนาป่าป้านเลยเจ้า ยาชุดส่วนใหญ่จะผสมสเตียรอยด์จะเกิดอาการข้างเคียง ถ้าใจแล้วจะเกิดอาการบวมน้ำ กระดูกพรุน กระเพาะอาหารทะลุ ยาชุดหนึ่งชุดอาจจะมีตัวยาซ้ำซ้อนกัน จะทำให้เกิดการได้รับยาเกินขนาด หรือมีฤทธิ์เสริมกัน ทำให้เกิดอันตรายจากยาเพิ่มขึ้น หรือมีฤทธิ์ต้านกัน ทำให้การรักษาบ่ได้ผลเต็มที่ ต่างที่ดี เจ็บป่วย พบหมอปะแพทย์จะดีกว่า เพื่อรักษาให้ตรงจุด ตรงโรค เพราะบางโรคหาวินิจฉัยคนเดียวบ่ได้ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แจ้งเบาะแสร้องเรียนเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพ สายด่วนอย หนึ่งห้าห้าหกเจ้า ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเช้านี้นะเจ้าวันนี้จงจะรายงานตัวที่นี่เหมือนเดิมสถานีวิทยุใกล้บ้านนะเจ้าแล้วก็รายงานตัวพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้เจ้าพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแล้วก็ แม่ฮ่องสอนกันตัวเจ้าวันนี้วันการคุณผู้ฟังเจ้าสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหมายว่าเลขออกวันนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าจุ้งกับแม่กอยพอเออของบัลล่างนะเจ้าน่าจะจำผิดจำพลาดกันไปเนาะคุณผู้ฟังเอาละเจ้าวันนี้ก็ขอให้เอ่อโชคดีกันทุกๆท่านตัวกันแล้วกันป้าเถาะหันดอยสุเทพนะเจ้าเป่งเหลือแต่ว่ายังแควนกันน้อยนะเจ้าแล้วก็แต่คืนนี้เหมือนจะมีลมเจ้าจงจาก็เมาขี้หูขี้ตารับอยู่แต่บอกว่าตกก็ว่าบ่ตกเนาะเอ่อหลังจากที่ลุกมาเมื่อเช้ามันแห้งมันยาวละกาก็ว่าตกนี่ก็บ่ฮู้นะแต่ว่าตังในหัวในเวียงก็จะหันมงของถนนก็มีน้ำขังอยู่ซ้ำพ่องก็สีท่าจะตกเหมือนกันเนาะเจ้าคุณผู้ฟังอ้าวที่ไหนเป็นอย่างไรกันพ่องก็เอิญจุ้งมาตัวกันละกันเจ้าและแน่นอนวันนี้สองช่องทางในการนำเสนอข่าวสารสามารถติดตามกันได้เจ้าบอกว่าจะตั้งหน้าปัดวิทยุกับสถานีวิทยุใกล้บ้านกับการไลฟ์ในวันนี้นะเจ้าตั้งเพจของไวเก๋ารู้เท่าทันสื่อเนาะ ตั้งวิทยุนะเจ้าเช็คสัญญาณให้จุ้งแล้วเรียบร้อยขอบพระคุณนักหน้ากันเลยสามรับเดี๋ยวเนอร์ เอฟ เอ็ม เจ้าอ่า แปดสิบเก้าจุดสองห้า วิทยุคนฮักดินอำเภอฮ่อเจ้า เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมเจ้า แปดสิบเก้าจุดศูนย์ โดยหลวงเจียงดาวบอกว่าเอ่อวันนี้อากาศพอได้แต่ว่าไฟไหม้ป่าดอยเจียงดาวยังดับบัดเสี่ยงเตือนนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เอ่อหลากหลายหน่วยงานน่าจะรับทราบแล้วคงจะได้พยายามดับกันต่อเนื่องต่อไปนะเจ้าส่งกำลังใจให้กับทุกท่านกันเลยเนอะ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญขุนเขาฮอดรับสัญญาณแล้วเรียบร้อยบอกว่าตะวานี้ฝนตกมาหาใหญ่บะหมี่ไฟไหม้ป่าพิกัดดอยบอหลวงแล้วก็แม่โกแล้วโอ้ขอแสดงความยินดีกันตัวเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็นี่คือในแต่ละพื้นที่นะเจ้าที่ ได้รายงานกันเข้ามาแบบสดๆกันเลยเนาะจากเจ้าของพื้นที่เลยก็ว่าได้เจ้าส่วนตางการไลฟ์ในวันนี้ทักทายพี่ช่อเอื้องกันตัวเนอร์ขอบพระคุณนักๆสวัสดีเจ้าทักทายไอ้ประสบโชคกันตัวเจ้าสวัสดีครับจากจอมตองตัวตึงหมู่สองบ้านหลวงขอบคุณเจ้าสำหรับท่านใดที่ติดตามรับฟังข่าวจุงอยู่ณบัดเดียวนี้นะเจ้าสามารถชมไลฟ์กันได้เลยเนอะไปที่ Facebook ของท่านเลยเจ้าแล้วก็ไปที่เครื่องหมายเซิร์ชเสาะหาพิมพ์ภาษาไทยได้เลยไวเก๋ารู้เท่าทันสื่อเจ้าจุงไลฟ์กันอยู่นะตอนนี้เลยเนาะเอาละเจ้าและแน่นอนวันนี้สนับสนุนกู้ข่าวกันโดยเจ้าเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์นะเจ้าและก็โตโยต้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบคุณผู้สนับสนุนนักๆกันเลยนะเจ้า แล้วสภาพอากาศเป็นอย่างไรพ่องเจ้าจงก่อไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะเจ้าสำหรับเอ่อ ข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่าภาคเหนือของเฮานะเจ้ายังคงมีอากาศฮ้อนแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนเมื่อวานฮ้อนจัดเป็นซัมตี้นะเจ้าฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ลมแห้งอยู่บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะเจ้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสเฉลี่ยสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงเอ้ยสามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ดองศาเจ้าลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม สิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆที่เฮาฮู้ว่าเฮายังฮ้อนอยู่นะเจ้าแต่ก็ยังมีฝนมาสักเล็กสักน้อยเนาะส่วนในวันนี้แน่นอนเจ้าอากาศฮ้อนมีฟ้าหลัวในตอนเมื่อวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสามถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่ลมแห้งเป็นซัมตี้อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดองศาเฉลี่ยสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเก้าองศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม สิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนวันพุธนะเจ้ายาวจี้ไปจนถึงวันติดเลยนะเจ้า สามถึงเจ็ดพฤษภาคมยังคงมีอากาศร้อนแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนเมื่อวันแล้วก็ฮ้อนจัดเป็นซัมตี้ฝนฟ้าคะนองนะเจ้าร้อยละสิบถึงร้อยละสามของพื้นที่แล้วก็มีลมแห้งเนาะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดนะเจ้ายามเช้านะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าองศาและก็อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดก็ยังคงอยู่ที่ สามสิบห้าและแตะไปจนถึง สี่สิบสาม องศากันเลยนะเจ้าลมใต้ความไวลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยเนอเจ้า ทักทายไอเจษฎาจากการชมไลฟ์กันตัวเนาะจาก วิทยุนักบุญคุณเขาฮอเจ้าญาจุ้มจักกีมบอกไว้ว่า ฟ้าแจ้งเป่งลึเป่งลึงละเนอญาจุ้มสวัสดีเจ้ามาตัวขอบพระคุณนักๆเลยเจ้าเอาละเรื่องราวของสภาพอากาศป้นไปแล้วเรียบร้อยเจ้ามาถึงเรื่องที่โอ้ต้องบอกว่าดังในระดับประเทศอืมบ่น่าเชื่อกันเลยนะเจ้าก็บัดบักกึดเลยว่ามันจะมีเรื่องราวข่าวในลักษณะจะอี้แต่วันนี้จุ้งก็เอิ้นกันฮื้อไปแล้วรอบนึงแล้วนะเจ้าสำหรับเอ่อน้องตี้เกิดเหตุนะเจ้ากันกับอืม ไปถูกลักพาตัวไปแล้วก็ถูกฆ่ากันไปเนี่ยเนาะคุณผู้ฟังก็เลยต้องบอกว่าเอ่อ เปิดปากกันแล้วสำหรับผู้ต้องหาอืมแต่เปิ้นก็รวบตัวกันได้แล้วเนาะเมื่อแต่คืนนี้ก็นอนคอกคืนแรกนะเจ้า ทางด้านเจ้าที่ตำรวจเปิ้นก็บอกว่าเออ พอกอยผู้ต้องหากันตัวกลัวว่าจะทำร้ายตัวเก่าว่าจะอันนะเจ้าทีนี้หลังจากที่จุ้งติดตามข้อมูลข่าวสารกันอยู่เอออินเทอร์เน็ตพัตเตอร์เวิร์นเจ้าค่ะอืมเปิ้นบอกว่านายคนเนี้ยเคยก่อเหตุมาแล้วก่อนหน้านี้นะเจ้าในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ดนะเจ้ามีคดีที่ติดตือเนื่องกันมาเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังมีคดีที่เกิดขึ้นล่าสุด นายนัทเนี่ยนะเจ้าก่อเหตุเนี่ยเนาะ มีแม่ยิงที่เสียชีวิตปรากฏว่าเป็นเซลล์ขายรถแต่ว่าแม่จุ้งฟังแล้วบอกว่า อายุสิบเจ็ดแต่กาอีละไอ้หรอจุ้งก็เลยว่าบ่ใจกะแม่เซลล์ขายรถก็อายุนักแล้วกะเนาะแต่ทีนี้พอมาอ่านข่าวแหมกำก็คือน้องคนนี้อายุสิบเจ็ดแต่เลยนะจ๊ะก่อนเนี้ยการซ้อหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยเนาะเปิ้นไปเซลล์ขายรถอ่าสมมติว่าเขาจะไปซื้อรถใหม่ก็จะไปปะเซลล์จะเซลล์เปิ้นก็จะแนะนำให้ว่ารถรุ่นใดรุ่นใดเป็นอย่างใดนี่นะจ๊ะเขาก็ซื้อกับเซลล์ทีนี้นายคนนี้ก็ไปจุอีน้องคนเนี้ยอืมบอกว่าอ่ะก็เดี๋ยวจะอันจองรถเนอะแต่ว่าอันขึ้นรถไปด้วยกันก่อนกำแรกนัดอู้กันที่ร้านกาแฟเนาะจะจองรถรุ่นนี้รุ่นนี้ไปทีนี้ก็ถูกจี้ให้ขึ้นรถนะจ๊ะก็ไปที่อ่ารีสอร์ทแห่งหนึ่งบริเวณตำบลหนองจ้อมนี่ละเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็ข่มขืนกระทำชำเรา ทีนี้หลังจากที่อ่าเตเจือกที่มัดมืออีล่าน้อยเนี่ยอีล่าน้อยนี่ก็ใช้ กำลังนะเจ้าในการเตะในการถีบกันไปปรากฏว่าถูกนายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะเจ้าเลือดหาเลือดห้ามนายคนนี้ก็คือลมขึ้นก่อเกียมค้อนที่เอามาตัวเปียค้อนที่เกียมแล้วนะเจ้าตุ๊บบริเวณคอนะเจ้าน้องมันก็สลบเหมือดไปและนายคนนี้ก็ออกมาปรากฏว่ามีแม่ยิงสองคนที่เกี่ยวข้องนะเจ้าคนแรกนี่เป็นแฟนอยู่ณพื้นที่หมู่สามตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดแหมคนหนึ่งนะเจ้าอันนี้บ่ได้ระบุว่าเป็นไผแต่เป็นแม่ยิงแหมคนหนึ่งนะเจ้าอยู่ในอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายทีนี้สองคนนี้ก็ต้องบอกว่ามาช่วยในในการลักษณะแบบขับรถปาไปหั่นมานี่อ่ะอ่ากำแรกนี่คือรถเอ่อต่างครัวเนี่ยนะเจ้าเอาไปฝากไว้ที่บ้านของแฟนก่อนที่ตำบลแม่โป่ง แล้วก็เฮือแม่ยิงแหมคนหนึ่งเอารถเก๋งมาฮับ และเอาไปสะไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อบอกว่าถ้านี่กำเนิดไปธุระแล้วจะปิกมาฮับเลยนะเจ้าทีนี้ก็เอารถของแม่ยิงที่อยู่เจียงไฮ้เนี่ยไปต่างอันศพน้องคนเนี้ยจะเอาไปไว้แหมตีหนึ่งเลยนะเจ้าแต่ปรากฏว่าสุนซันอุ่นอานกันจนในที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าแม่ยิงสองคนนี้ก็ช่วยขับรถขับราเฮอ แต่ก็บ่ป้นบ่รอดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบตัวได้เจ้าคุณผู้ฟังเนาะเออ แต่หลังจากที่นอนคอกกันไปแล้วคืนหนึ่งก็ปรากฏว่าบ่บ่มีอย่างเกิดขึ้นนะจ๊ะยังคงเอ่อบ่ได้มี เปิ้นฮ้องว่าอย่างอาจจะความเศร้าสลดก็บ่มีแล้วก็บ่มีทีท่าว่าจะอัตวินิบาตกรรมแต่อย่างใดว่าอันเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายแล้วก็สืบรู้มาว่านะจ๊ะ นายคนเนี้ยที่เคยก่อเหตุเนี่ยแล้วก็จะก่อเหตุอันนี้น่าจะเป็นรายที่สองละ ปรากฏว่าเอ่อมีลักษณะเหมือนฆาตกรต่อเนื่องว่าอันเดี๋ยวนี้ใจกรรมนี้นักเนาะคุณผู้ฟังเพราะว่าเรื่องของแอมไซยาไนด์ก่อนนักหนาป้าป้าในช่วงนี้แต่ว่านี้จุ้งติดตามข่าวอยู่ก็ปรากฏว่าเอ่อสิบสี่ สิบห้าศพเข้าไปละโอ้ มันเป็นจะอี้แตกันนี่นะจ๊ะมันเกิดขึ้นกับเอ่อกู้อันปัญญาเกี่ยวกับบ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ยเนาะค่อนข้างน่ากลัวกันเลยนะจ๊ะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายกันแล้วเรียบร้อย อย่างใดเหียก็คงจะต้องดำเนินการไปตามหั่นเนาะคุณผู้ฟัง มาถึงแหมหนึ่งเรื่องต่อมาอันนี้ก็รู้สึกว่า ลมขึ้นลมตือเนาะเป็นกลุ่มคนที่อาจจะบอกค่อยโซ่ว่าหากินสักเท่าใดนะเจ้าก็ยังมีการเอาระเบิดไปโจ้งนะเจ้ามีถีบรถมีแตงมีลักรถเครื่องแล้วก็หนีนักหนาปาป้านกันไปแต่วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมเจ้าจากการเปิดเผยของแม่หญิงวัยสาวเอ็ดปีคนหนึ่งเป็นเจ้าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเมื่อค่ำคืนของวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเจ้าแฟนแล้วก็เจ้าหมู่แห่งแปดคนขี่รถเครื่องนะเจ้าไปแอวงานวัดศรีงามตำบลแม่แฝงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ประมาณสักห้าทุ่มเลยนะเจ้าได้ขี่รถเครื่องออกวัดมาบริเวณถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเชียงใหม่ปาวก็มีกลุ่มวัยรุ่นนะเจ้าใจรถเครื่องเป็นพาหนะประมาณสิบคันขี่โตยกันมามาฮอดมาเติงถึงปั๊มน้ำมันบริเวณหมู่ห้าบ้านห้วยบงตำบลแม่แฝกใหม่ตังเจ้าหมูแล้วก็แฟนเปิ้นก็ขี่รถเครื่องแฝกกันมาสามกันก็บึงรถหลบหนีเนี่ยเจ้าทีนี้มาตังกาดใจดีแม่ครัวจนกระทั่งเกือบเกือบเที่ยงคืนนะเจ้ากลุ่มวัยรุ่นนี้ก็ยังไล่ติดตอมทอมตวยกันอยู่นี่ก็ถีบรถอืมบริเวณ พิกัดหั่นเนี่ยนะเจ้าจะเป็นควงขี้ดินหมู่ที่หกบ้านซอยหกตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายถีบรถแล้วรถก็แฉลบบอกคนว่าฟังเจ้าถลอกปอกเปิกกันไปได้รับบาดเจ็บกันไปทีนี้วัยรุ่นกลุ่มเนี่ยที่ขับรถตวยก้นกันมาสิบกันนะเจ้ามีตึงมีดมีตึง อาวุธอื่นๆแล้วก็ยังมีระเบิดปิงปองกันตัวอ้าวโจกมาโต้มตามคุณว่าฟังเจ้าจนเนี้ยเฮ้อน้องคนนี้กับแฟนเนี่ยนะเจ้าก็ ถูกรุมทำร้ายเนาะ แล้วแฟนเปิ้ลก็โดนแตงอืม ตามเนื้อตามตัวเมียคุณผู้ฟังเจ้าเมื่อเต้าลมความหงายแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นรถสิบกันเนี่ยก็เปียรถไปแหมนะเจ้าลากรถไปเนาะเอาละอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเจ้าคุณผู้ฟังกูอันปันปืนอืมเนาะมัน อย่างใดก็ยังเบาหัวใต้คุณผู้ฟังเจ้าแต่ละเรื่องแต่ละราวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อ่าพ่อแม่พี่น้องเจ้าลูกหลานตันเต้าพอกอยกันเฮือดีเนาะบอกว่าออกบ้านออกจองไปแล้วเนี่ยจะมีพฤติการพฤติกรรมอย่างใดกันพ่อง ฮ่าใจบดีกันของแต่มาถึงยังคงอยู่ที่แก๊งโจคึกเสพยาแล้วคึกคุณผู้ฟังลักรถเครื่องข้ามจังหวัดกันเลยแต่ไปจนมุมเจ้าที่ชายแดนแม่สาย อืมแต่วันนี้เจ้าทางด้านสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะจ๊างพันตำรวจตรีกฤตกรกันจินะเจ้าเปิ้นได้ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการประสานมาจากสถานีตำรวจภูธรแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ช่วยกันติดตามทำตัวคนหายที่ลักรถเครื่องมาจากอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่อ่า เป็นพ่อจายอายุสามสิบปีเจ้าตำบลวาวีอำเภอแม่สวยในข้อหากล่าวหาถึงการลักรถเครื่องก่อนหน้านี้นะเจ้าเจ้าหน้าที่ได้มีการได้รับแจ้งว่ารถเครื่องหายเออสีเขียวอ่อนๆเนออ่ะป้ายเจียงหายจอดละไว้บริเวณถนนสันถนนตำบลศรีเมืองชุมอำเภอแม่สายเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าคนหายหนีไปแล้วแต่ก็สละรถเครื่องละไว้เนี่ยนะเจ้าเป็นแหมสีหนึ่งอ่ะบัติดแผ่นป้ายทะเบียนเอาไว้ในบริเวณเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็สอบถามว่าอ่าคนหายเป็นป้อใจคนแล้วก็มีอัน น่องลายพุยอ่ามันซักลายก้งลายก้างที่ขาน่องตัวเนอะเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบรถที่สวะเอาไว้เนี่ยนะเจ้าปรากฏว่าเป็นรถที่ต้องคดีในท้องที่สถานีตำรวจภูธรแม่อายเปิ้นก็เลยได้ประสานกันกับสภ.แม่อายติดตามตัวบุคคลที่ถูกดำเนินคดีปรากฏว่าเจ้าที่ตำรวจสภ.แม่อายได้ติดตามจนปะตัวในเขตพื้นที่อำเภอแม่อายแล้วก็เลยรวบตัวเอาไว้ก่อนสอบถามก็คืออ๋อนายคนนี้ล่ะกะอย่าสอบถามเบื้องต้นก็คือการรับสารภาพว่าเสพยาและก็ก่อเหตุลักรถเครื่องที่บัตรติดแผ่นป้ายทะเบียนในพื้นที่อำเภอแม่อายขับไปตั้งแต่เจ้าจนถึงตำบลกอจ้างอำเภอแม่สายน้ำมันหมดก็เลยสวะไว้เนี่ยอืมแล้วก็ไปลักรถเครื่องของชาวบ้านที่จอดละไว้นั่นก็คือสีเขียวที่หายไปนั่นนะเจ้าก่อนจะลบหนีปิ๊กมาแม่อายแหมยกแหมรอบหนึ่งเออรวบตัวได้เจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ได้รถเครื่องสองคันคือรถตี้หายไปแล้วก็รถตี้ไปลักมาเนี่ยนะเจ้าเออในที่สุดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการดำเนินการตามคดีกันต่อไปเอ้ย เก่าหัวตั้งปิ้นตาเจ้าคุณผู้ฟังนักหนาป่าปานอุบัติเหตุเจ้า เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีตะวันนี้เที่ยงคืนปลาย อ่าเปิ้นได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยตังหลวงจังหวัดเชียงใหม่เขตสารปีได้รับแจ้งว่ามีรถจนต้นไม้เจ้าบริเวณถนนเชียงใหม่ลำปางหน้าจุดไม้รถปั๊มแก๊สพื้นที่อำเภอแม่ทาเขตจังหวัดลำพูนมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดกาอยู่ในรถและเปิ้นออกมาได้ก็เลยจะต้องจัดชุดอุปกรณ์งัดง้างตัดทางเจ้าหน้าที่เฮ่งเข้าให้การช่วยเหลืออย่างจุดที่เกิดเหตุเมื่อไปฮอดไปเติงปรากฏว่าเป็นรถเก๋งเจ้าสีดำเสียหลักปุ้งโจรเสาไฟส่องสว่างกลางถนน อ่าแล้วก็ปุ้งไปจนไปอัดกับกำต้นไม้กำหนึ่งก็คือในระหว่างที่เบรกที่โจรนะเจ้าพะเลิดพะเถอไปพะพ่อยจนไปกาอยู่ที่ต้นไม้นี่แล้วเจ้าสภาพคืออยู่ยอบอยู่หยีเนาะเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บนะเจ้าเอ่อสองรายด้วยกันคนแรกเป็นป้อจายเส้นออกมานอกตัวรถตามเนื้อตามตัวก็ถลอกปอกเปิกและขาบิดผิดรูปนะเจ้าผักซ้ายเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ได้ทำการปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงยาแหมคนนึงเป็นแม่ยิงนะเจ้า กระดูกซี่โครงเจ็บซี่โครงแล้วก็แขนผักขวาติดกาอยู่ในรถนะเจ้าผักที่นั่งคนขับก็คือผักซ้ายเนี่ยเนาะบ่สามารถจะออกรถมาได้เปิ้นก็เลยได้ช่วยเหลือและนำตัวออกจากรถส่งต่อไปยังโรงยาตามใกล้ตามหิมกันต่อเนื่องต่อไปผลจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามแต่ยังแควนบ่ถึงแก่ชีวิตนะเจ้าแต่สภาพรถละโอ้ รอดพ้นมาได้บ่ถึงแก่ชีวิตนี่ก็ถือว่าบุญกรรมบุญจูละเนอ นักแต่แต่เจ้าสำหรับอุบัติเหตุ แต่ว่านี้ก็มีข่าวจากหน้าจอโทรทัศน์บอกสะดุ้งสะเด็นขนาดนักเป็น ภาพคลิปจากกล้องวงจรปิดเจ้าเปิ้นบอกว่าเบรกบาตานจ้างบ่มันแต่แต่บ่ฮู้จะไปตังใดแล้วเจ้าจะถอยก็ถอยบ่ได้จะไปตังหน้าก็ไปบ่ได้ซ้ายขวาไปบ่ได้สักอย่างเปิ้นขับมาในเลนขวา และเดี๋ยวกำหนึ่งนะเจ้าแหมแหมเลนหนึ่งแหมภาคหนึ่งนะก็รถกระหมุนพัดตะเวินข้ามเกาะกลางมามาขวางถึงเนื้องอยู่หน้ารถพอดีโต้มคุณผู้ฟังมีผู้เสียชีวิตกันตัวบอกว่าจะเงี้ยอย่างใดกันแล้วนะเจ้าภาพคลิปจากกล้องหน้ารถก็บอกว่าบอกว่าจะไปที่ไหนละมันยอมเลยคุณผู้ฟังนั่นก็คือมันข้ามเกาะมาไปหัวจะใดเนาะมันจะเกิดเหตุในลักษณะใจอีโอ้ยน่าแก่กันของแต่เลยเจ้าเพราะฉะนั้นใจรถใจถนนนะเจ้ามีสติกันตัวเนาะซึ่งเฮาบอกว่าไอ้ที่เฮาขับมาดีๆนั่นนะเจ้ามันจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อใดยามใด ในขณะที่ทุกท่านกำลังฟังข่าวจุ้งกันอยู่ทุกคนก็จะเถียงกันอยู่ในใจแล้วนะจ๊ะมันก็เถียงออกปากกันเลยว่าก็ขับมาระวังนะรออย่านั่นน่ะเนาะมันต้องบอกว่าชั่วพริบตากันเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากกันเอาไว้ตัวเนอะขอให้บุญกรรมบุญจูทุกท่านทุกคนเจ้าสองนาทีก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการเนาะเจ็ดสิบห้าวันปิดป่าห้ามเผาห้ามคนนอกเข้าคนในออกอะไรอย่างก็ว่ากันไปเน้นเนอะ ผ่านพ้นไปแล้วเจ้าเจ็ดสิบห้าวันสำหรับการปิดป่าห้ามเผาห้ามคนต้องนอกเข้าออกกันเลยนะเจ้าเพื่อที่จะลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สถิติในป่าขุนแม่กวงยังยังเก่าก็คือมีไฟไหม้เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นสถิติเมื่อเทียบกันปีที่แล้วก็คือเออยังแขวนเนอนะเจ้าเปิ้นก็บอกว่าต้องขอบคุณทีมงานเนาะต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกลุ่มคนในพื้นที่กันตัวที่ให้ความร่วมมือกันแบบเต็มที่เพราะว่าผืนป่า ตีนักก็จะสร้างความจุ่มความเย็นคุณผู้ฟังเนาะแล้วก็เพิ่มอากาศที่สดใสนักขึ้นก็จะปกป้องดูแลป่ากันต่อไปเปิ้นบอกว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆเจ้าอันนี้เอ่อณพิกัดตำบลแม่ดอกเอ่อบ้านแม่ดอกแดงตำบลเชิงดอยเนาะอ่ะพิกัดนี้นะคุณผู้ฟังมีเห็ดออกมาเปลือเปเตอเรียกว่าหน้าเห็ดแล้วบอกไอ้แม่ปะป้าป้า เฮาเอารถเครื่องออกไปซื้อเห็ดตีบ้านแม่ดอกแดงจอกใหญ่ทันลึบคุณว่าวังเจ้าก็จะได้กินเห็ดกันไปแต่ก็ถือว่าต้องบอกว่าป่าหรืออย่างต่างๆเนี่ยเป็นตู้กับข้าวของบ้านเฮาเนาะไปซ่อหาของสดกันได้คือป่าก็ออกมีอะไรอย่างมาก็เก็บได้หมดผักไม้ไส้เครือของป่าก็เก็บได้แต่ถ้าเกิดว่าฟังหีบกันไปหน่อยนะเจ้าถ้ามันเกิดจากอืม ความร้อนจากธรรมชาติมันก็บ่เป็นอย่างคุณผู้ฟังเจ้าเมื่อก่อนสมัยยามจุ้งจาดละอ่อนน้อยๆนะออกมาอยู่หน้าบ้านก็หันละโอ้ยม่อนดอยนะเจ้าไม่เป็นแนวไว้เหมือนมีไอหยังอยู่หั่นเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นฝีมือของคนในการที่จะเผาป่าหรือไอหยังต่างๆเหล่านี้มันก็ บ่ใครท่าสักเท่าใดเนาะอ้าวเพราะฉะนั้นแล้วก็เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในลักษณะจะเอียกุปีเฮาก็จะอยู่ในสภาพบรรยากาศอากาศที่มันปิดฟ้าก็บ่เปล่งสักเตื้อนี่นะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะจุงก็บอกฮู้หรอกว่ามันเป็นในลักษณะใดอย่างใดมันก็จะมีตึงเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็มีจากการจิจูดเผากันอ่ะ ดังนั้นแล้วก็ ขอให้กู้อันปัญญางนะเจ้า ดีขึ้นโวยๆว่องๆกันแล้วกันเนอะด้วยความห่วงใยนักๆสมัยตะกอนมันยังมาเหมือนบะเดียวนั่นนะเจ้าตะกอนมันก็คือตะกอนบะเดียวมันก็คือบะเดียวจุ้งกับบตอแป๊จะเล่าให้แม่ฟังหรืออธิบายให้แม่ฟังว่าแม่ถามว่ามันจะหนาวสั่นก๊อบๆเหมือนสมัยตะกอนเนี่ยก็เราจะมีโอกาสได้ดังไฟหิ่งไฟและจะหนาวอย่างอ้ายนำกอจุ้งบอกว่าบันน่าจะมีแล้วเพราะว่าโลกมันฮ้อนขึ้นตึงวันนะเจ้าก็คือบ่ใจกล้าว่าเฉพาะพื้นที่เฮาคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยทั่วโลกขนาดที่ว่าน้ำแข็งขั้วโลกยังไหนนั่นก็หมายความว่าโลกเฮามันฮ้อนขึ้นนั่นนะเจ้าคุณผู้ฟังเนาะอ่ะฝากกันเอาไว้ตัวขอบคุณในช่วงเวลานี้เจ้าสปาข่าวกันเลยเนี่ยวันนี้ยังคงมีแหมปอนเลอะนะเจ้าข่าวนะอันนี้จุ้งเอามาเป็นบางข่าวต่ออันเนาะติดตามกันได้กับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกันของแต่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เนอะนอกเหนือจากนี้แล้วนะเจ้ายังจะมีโตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณวันนี้เปิดทำการแล้วนะเจ้าหลังจากที่ตะวานี้หยุดยั้งวันแห่งงานเนาะวันนี้พร้อมให้บริการกันแล้วเจ้าท่านใดที่จะเอารถไปจัดการกันกับขี้เมี่ยงเนี่ยขี้เมี่ยงมันอยู่ที่รถโดยกระจงแน่นอนเลยเจ้าเนาะบอกว่าจะเป็นช่วงล่างต่างปืนไปพ่นสีนะเจ้ากันขี้เมี่ยงกันไปเนาะคือช่วงล่างยังคงแข็งแรงคือขี้เมี่ยงมันกินแล้วมันกินลามอะเจ้ามันไม่ได้ก็ว่าอยู่จุดหันมองหันอย่างเดียวนะมันก็จะกินลามไปตั้งแต่รถเราก็จะพั่วกันไปอ่ะเพราะฉะนั้นไปฮือศูนย์ซ่อมตัวถังและสีของโตโยต้าจัดการกันเลยดีกว่านะเจ้าที่นี่โตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลและยังจะมีสาขาสี่แยกซูเปอร์ไฮเวย์นอกเหนือจากนี้แล้วยังจะมีสาขาฟางจอมตองสันปะตองและสาขาละปูนไปใช้บริการกันได้เลยใกล้สาขาใดไปสาขาหันกันได้เลยเนอะเจ้าขอบพระคุณนักๆกันเลยเนาะสำหรับโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าไปยังห้องข่าวชมรมกันพ่องเนอ ขอบคุณเจ้าสำหรับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า สู่สกแปงล้านนาลิงก์สัญญาณแล้วตั้งอัตโนมัติตึงวันขอบพระคุณนักๆกันเลยเจ้าบะหมี่ข่าวฝากแจ้งเอิญเนาะถ้าบะหมี่ข่าวฝากแจ้งเอิญจงจะไปยังข่าวจากต่างส่วนกลางข้อมูลจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์เจ้าขอบคุณจาก เอฟ ดี เอ เชียงใหม่ขอบคุณเจ้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสวัสดีเจ้าอ่าเสียงเบาเจ้าน้องจุ้งสีถ้าจะม่วนงานสันเล้ากันวันติดที่ผ่านมา <laughs> ม่วนแล้วเจ้าเสียงเบาไปน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจุ้งจะปรับเพื่อเนอขอบพระคุณนักๆเลยเนอเจ้าม่วนงานสันเล้ากันแล้วก็พุ่มพร้อมที่จะ บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องราวข้อมูลดีๆจากสำนักงานสาธารณสุขมาเอิญฮือพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันเนอนะเจ้าขอบพระคุณนักๆเลยเจ้ามา เตือนระวังแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ฮัลโหลฮัลโหลจากสรรพากรเนอร์จุล่ายในช่วงก่อนแล้วก็หลังยื่นภาษีเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าบอกว่าจะเป็นภาษีบุคคลธรรมดาหรือว่าภาษีของนิติบุคคลน่าจะมีการยื่นกันไปแล้วประจำปีน่าจะในห่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์กันเข้ามาแล้วบอกว่าจากกรมสรรพากรเนอร์จะเอียบเพราะฉะนั้นก็ขอให้กดสายวางบอกว่าฉันจะไปติดต่อสรรพากรคนเดียวบ่ต้องอู้จากับเขานะเจ้า ซึ่งหน่วยงานภาครัฐเปิ้นก็บอกแล้วว่าบ่มีเด็ดขาดที่จะตักไลน์มาที่จะโทรศัพท์มาการตึงมือตึงวันนี้ก็ล้นมือแล้วเจ้าบ่มีโอกาสได้โทรไปหาเอ่อ คุณลูกค้าทุกท่านแต่อย่างใดหรือว่าทุกท่านที่จะเข้ามาปรึกษาปัญหากู้อันปัญญาเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเนอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเจ้า พ่อแม่พี่น้องดำเนินการเกี่ยวกับภาษีแล้วบอกว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะเจ้าแล้วก็มิจฉาชีพประเด็นนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยโทรมาจากกรมสรรพากรจุล่าเหยื่อนะเจ้าบอกว่าจะต้องเสาะข้อมูลประกอบเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนักขึ้นประเดี๋ยวนี้เขาหูเฮาหมดแล้วเจ้าคุณผู้ฟังอยู่บริษัทไหนชื่ออะไรอย่างเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรอย่างนี้นะอืมมันจะมาในหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นเฮายืนยันว่าจะถูกต้องแล้วเนอะมาอันก็จุเฮาอู้โทรศัพท์เมินๆแล้วก็ใช้วิธีการควบคุมนะเจ้าเครื่องสมาร์ทโฟนของเฮาแล้วก็หูบเอาสตางค์เฮาไปเสี่ยงลึงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอย่างเกิดขึ้นกับหน่วยงานภาครัฐจะอีนะเจ้าเปิ้นบะหมี่ติดต่อมาทางไลน์บะหมี่ติดต่อมาเอ่อตังโทรศัพท์หรืออะไรอย่างกู้อันปัญญาถ้าจะมีอะไรอย่างแบบแต่แต่ว่าว่าเบอร์โทรศัพท์ที่โทรมาก็จะเป็นเบอร์จากสรรพากรแบบเน้นๆเลยแล้วก็เฮาไปติดต่อที่กรมสรรพากรบ่มีการติดต่อผ่านไลน์หรือขอข้อมูลผ่านไลน์หรือโทรศัพท์เนอะเจ้าฝากกันเอาไว้ตัวนะหูนักๆเนอะเจ้าคุณผู้ฟังในช่วงนี้อ้าวมาถึงเรื่องของสุขภาพกันพ่องเนอะเจ้าวัยทำงานกับสุขภาพต่างๆนี่บัดเดี๋ยวนี้เราอาจจะกินของคบกำกินตี้เอาลำเป็นหมอกนะเจ้าอืม ล่าสุดจงหันโฆษณาในโทรทัศน์อ่ะว่าเวลาเขาซื้ออ่ากับข้าวมาจานหนึ่งเนี่ยเจ้าอ่าเปิ้นฮ้องว่าอาหารตามสั่งเนี่ยเนาะเปิ้นก็จะปรุงรสให้เฮาอยู่แล้วนะเจ้าเอ่อหลากหลายความลำอ่าวันก่อนจุ้งไปกินตำส้มมาป๊อดทอหลังจากนั้นนี่กินน้ำเสี่ยงเป็นขวดปะจุ้งบอกว่าจุ้งกินโซเดียมไปนักน้อยมอกใดเนาะเพราะฉะนั้นแนะให้เลือกการกินอาหารที่ถูกหลักโภชนาการออกกำลังกายเป็นประจำนะเจ้าจะได้ลดภาวะเครียดแล้วก็ลดภาวะอ้วนลงพุงกันตัวเนาะทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะเจ้าแจ้งว่าเนื่องในวันแห่งงานที่ผ่านมาเจ้าจากการสำรวจสถานการณ์ของกลุ่มวัยทำงานเนาะคุณผู้ฟังปรากฏว่าโอ้มีภาวะอ้วนถึงร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่ กันเลยกินผักแล้วก็กินผลไม้บ่ปอบ่กุมและก็ร้อยละเจ็ดสิบแปดนี่นะเจ้าเพิ่มขึ้นจากการสำรวจเนาะว่าเฮากินอาหารบ่กุ้มบ่ปอเนี่ยแล้วก็การออกกำลังกายเขาบ่ค่อยมีกันจุ้งเป็นคนนึงเจ้าได้ออกกำลังกายเลยเจ้าคุณผู้ฟังนั่งโคตรถวายเวิ้นปากแป๊บๆบันค่ำเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะต้องแบบอพอกอยเรื่องอาหารแต่แม่จุ้งยังแควนน้อยบอกว่าแม่บอกห้ามแหวกกาดนะเจ้าเพื่อไปกินแกงผักละจอผักกาดน้ำพริกข่าที่บ้านเนาะสมพงสมเตือต้องอยากกินของทอดของมันแม่ก็บอกว่าห้ามกินใครอยากกินปลาไก่แม่จะเผาให้ที่บ้านเพ่ไอ้นะเจ้าเออ ต้องลักษณะจะอี้กันเลยอาจจะเขจุ้งกินน้ำพริกกินเอ่อหอมกิน สมุนไพรนักๆอืมในชีวิตประจำวันของจุ้งคือติ้วกระเป๋าออกมาก็แยกกันแล้วก็ซอกกินไปตั้งหน้าเนี่ยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็คือนี่คือการใช้ชีวิตประจำวันของคนวัยทำงานจะอีแล้วก็จะก่อเหตุกันกับเนี้ยขี้ปุ่มก็อึ้งยุอึ้งยึงอยู่เนี่ยละจ้ะมันมีไขมันสะสมเพราะฉะนั้นแล้วก็เลือกที่จะกินอาหารเนาะคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบ่ใส่ใจเรื่องอาหารมันก็จะส่งผลถึงสุขภาพนะจ๊ะเน้นย้ำเนอะอ่ะอ่ะอย่างที่บอกโฆษณาโทรทัศน์เออเปิ้นแปลงอาหารตามสั่งว่าละขออันพริกน้ำปลาแหมน้อยอย่าป้าโธวันนึงกินแต่เอี้ยวดอหนึ่งช้อนชาน้อยๆแต่กี่คาบล่ะผมว่าฟังเจ้านับไปนับมาถ้าเกิดสุดปีจะเป็นอย่างไรเนาะเปิ้นก็แปลงภาพ โฆษณาทางโทรทัศน์ได้ดีนะปรากฏว่าโอ้แวดตะลุ่มมีจ้อนเสียบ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 นับปริมาณแล้วเขากินโซเดียมต่อปีเนี่ยนักเลยก็เกิดภาวะตัวบวมกันแหมจากโซเดียมแล้วก็โรคภัยอื่นๆที่จะโตยก้นมาแหมปะเลอเออใส่ใจรักษาสุขภาพนะเจ้าอ่าถ้าไปถามหมอหมอจะบอกว่าอาหารที่จะยิ่งให้เราสุขภาพดีคืออาหารที่มันบัลลัม คือจะบ่มีเครื่องปรุงอะไรอย่างนักมีแบบน้อยสมอกหุงขิงเนี่ยนะเจ้าแต่ช่วงนี้ยังติดเกมอยู่เนอร์คุณผู้ฟังไอ้อย่างก็จ้างเตอร์ขอโฮดน้ำป่าก่อนเนี่ยอาทีนี้จะต้องได้อ่าพอกอยตัวเก่าแบบนักๆแล้วเนอะเจ้าอ้าวนี่คือสปาเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วคงมีแหมสปาข่าวกันเลยติดตามกันได้นะเจ้าส่วนรายการของจงเนี่ยจะเอิ้นมาแหมยกแหมรอบนึงเนอในวันพุธนะเจ้าเจ็ดโมงเกิงปะกันเหมือนเดิมยังเก่าเนาะขอบพระคุณนักๆเลยเจ้าสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผ่านทางการไลฟ์แล้วก็หน้าปัดวิทยุเนาะคุณผู้ฟังทุกท่านขอบคุณผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้นะเจ้าหลากหลายพิกัดพื้นที่กันเลยสาม สี่ ห้าจังหวัดเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนรายการเจ้าวันนี้พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจุ้งจาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง ยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว